เบสคำสิงห์ตัวติดลำเพลินงานนี้มีเขินแน่ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้มาถ่ายละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรคู่กับหนุ่มทอยปฐมพงษ์และนักแสดงคับคั่งแต่งานนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คงจะไม่ใช่พระเอกนางเอกแต่เป็นนางเอกของเรื่องอย่างสาวเบสที่ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอแนบชิดกับหนุ่มลำเพลินวงศกรนักร้องศิลปินลูกทุ่งค่ายแกรมมี่โกลด์ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้ก็มักจะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งอย่างเพลงของหนุ่มลำเพลินก็ไม่พลาดจะแอบถ่ายสาวเบสและจัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอมาให้อีกซึ่งดูน่ารักอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งครั้งนี้ก็ได้มาเจอกับสาวเบสก็ดูยิ้มมีความสุขอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเนี่ยยังไงกันแน่คะหนุ่มลำเพลินขาแต่มั่นใจนะคะว่ารอให้สาวเบสอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ต่อไปเลยค่ะเพราะยังไงสถานะก็คือพี่น้องกันเท่านั้นแต่รอดูละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรของคู่นี้อยู่นะคะมั่นใจว่าจะต้องสนุกสนานและดูเข้ากันอย่างมากแน่นอนมาร่วมลุ้นว่าจะได้ on air ช่วงไหนและจิตจอรอดูได้เลยค่ะและทั้งคู่อย่าลืมมา collab เพลงกันน่าจะน่ารักน่าดูเลยรอชมอยู่นะคะขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และลำเพลินวงศกร
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ